คลิปนี้อยู่กับไอซ์ครีมหาแปนะครับนี่ผมเล่นเจอลผมไม่ได้เลวิเล่แต่ด่านนี้มันผ่านาแปะเวอร์ชันนี้มันผ่านง่ายอยู่นะคนเคยคนเคยเล่นมาแล้วอันนี้ฉากจจบแบบกู๊ดเอนดี้นะไม่ แบดแบดเอนดิ้งมันจะมีมันจะมีฉากแต่มันจะเป็นฉากแพ้ทุกคนแพ้แต่อันนี้เป็นกูดเอนดิ้งนะอันที่อยู่ในยูทูบนั้นมันกูดอันนั้นมันแบดเอนดิ้งอันนี้กูดเอนดิ้งนะ ก็เล่าเล่าหึงเว้ยเด็กของตัวเองนะแล้วก็พูดึพ่อของเขาพ่อของเขาเป็นคนขายไอศครีม I I don't understand. Did he move me from that convent because of that mess of It's sad because he never really loved me. As a parent, he's more interested in being famous and rich. And my mom the only one who actually wants. <laughs> ขออนาแค่ไปทํปทำบุกขึ้นมาได้ไหมได้ไหมเคดได้เลยใครแปลออกก็ไปแปลนะครับผมแปลไม่ออกแปลได้บางคำ ก <laughs> ็จะมีเรื่องของแม่ของเขาที่ทำไมถึงบูชาพิชาอะไรสักอย่างแหละ จะมีภาพย้อนหลังแม่นี่ก็จะเป็นศาลที่แม่ขอบูชานะก็จะย้อนไปถึงอดีตรถคือเก่าก่ามา แม่ขเขาแล้วก็ไปรับก็บูชาแล้วก็เ,เอา,น,น,อานี่นี่ก็คือรูปปั้นบูชาแล้วนั่นจะพูดถึงเกมอีวิวอีวิวนันที่ไอคนนี้ก็คือคน คนที่คุยกับเราในเกมที่ไม่ใช่คนคุยกับเราในเกมในปในพีซีหรือเปล่าหรืออะไรก็คือคนที่คุยกับเราในก่อนที่จะเข้าค่ายไม่ชีนั่นแหละในคนที่ถือแก้วแล้วก็อยู่ในกระจกในบบานนั้นใช นี่แม่ของรถก็นี่นะมาาแม่ของรถรักเขานะ นี่เป็นสคริมโอ้โหเยเผือดมือคือเชยเลยจะแคปรูปโอ้ย เดืดสองตัวละครนี้ก็คนคนน่าจะรู้แหละแนะนำภาคนี้ให้ไปเล่นนะครับส่วนคาโซไม่ยากเลยคาโซง่ายอยู่นะ สอหลับภาคนี้นี่ก็ได้จบลงไปแลยนะคะสำหรับไอซครีมภาคแปดไม่น่าจะมีภาคต่อแล้วนะภาคนี้อาจจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วก็ได้เพราะรถกับแม่รถกับแม่ชีหรือแม่ของเขาในแหละก็ตายไปแล้ว กลายเป็นหินไปเรียบร้อยละ ใครอยากดูเรื่องเต็มๆก็เล่นลองไปเล่นดูคือไปเล่นมันจะมีคาซีนบางคาชีนที่ผมไม่เอามาให้ทุกคนดูนะส่วนมากจี่เป็นคาชีนตอนจบแหละใครอยากรู้ความแล้วก็ไปสืบเอาดูได้นะครับนี่แล้วก็ว่าเจอนเพื่อนของเขานั่นแหละ ได้หนีอ,อกมาจากโรงงานของรถและไม่ชีล้วนะโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับส่วนใครค่ะนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะครับ แล้วชื่อนี่ก็คือไอสกีมแปดเนี่ยแหละฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไครด้วยนะครับคลิมนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย